สองที่นี่ที่ไหน
ที่นี่บราซิล
หนึ่งวันสั้นๆกับสถานที่ที่วิวสุดอลังการ และร้านอาหารลึกลับที่บรรยากาศดีสุดๆ เที่ยวได้ไรในรอบนี้ไปกันที่ราชบุรีเพชรบุรีครับ เปิดคลิปกันแบบนี้เลยนะครับ เพราะไฟล์ที่อัดมาตอนต้นเนี่ยดันเสียงหาย วันนี้เรามากันที่หุบผาสวรรค์อยู่ที่ราชบุรีครับ เดินทางจากกรุงเทพเนี่ยแค่หนึ่งชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเอง โดยที่นี่นะครับมีวิวอลังการที่เราอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองอยู่ครับ มาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กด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 
ที่นี่ครับพอเข้ามาเนี่ยคือเราจะเห็นบรรยากาศเนี่ยมันค่อนข้างร่มแล้วก็
อืม
คือเท่าที่เราอ่านประวัติเนี่ยก็คือเคยที่นี่เคยเคยรุ่งเรืองมาก่อนนั่นแหละกูจะเห็นจากมีทั้งบ้านเรือนไทยมีทั้งแบบสถาปัตยกรรมที่มันเป็นแบบรูปทรงของยุโรปอะไรเงี้ยครับ
อืม ยุ ยุโรป
แต่เข้ามาก็คือมีลานจอดรถมีต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีที่สักการะบูชาก่อนแล้วก็จะมี คนที่ ที่ดูแลที่นี่อยู่เงี้ยครับก็มาดูแล้วก็จะมีแผนที่แผนที่กับทางเดินขึ้นให้ครับ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไหว้พระกันก่อนนะครับผมแล้วเราจะขึ้นเขากันเลย นี่เราอยู่ตรงนี้ นี่เลย พระพิฆเนศนะครับผมเจ้าแม่กวนอิมนะครับ พระเยซูนะครับ พระพุทธเจ้านะครับผม
เดินเข้ามาตรงทางที่จะขึ้นบันไดเนี่ยขับรถเข้ามาจอดตรงนี้ได้แต่ว่ามันก็จะมีลิงประมาณนึงอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของด้วยนะครับแล้วก็เท่าที่เราอ่านมาเนี่ย บันไดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนี่ยเขาบอกว่าสามร้อยหกสิบห้าขั้น
อืม
ประมาณนะประมาณแล้วข้างบนก็จะมีจุดให้เราเดินเหมือนที่แผนที่เมื่อกี้ครับทั้งหมดเจ็ดจุดด้วยกันแต่เราจะไปกี่จุดเนี่ย
ก็เดี๋ยวดูดูพละกำลังพวกเราอีกทีหนึ่งนะครับผมไปกัน
<laughs> ใช่ครับ
ดูสภาพน้องผมตอนนี้ <laughs> คือตอนนี้พวกเราขึ้นกันมาได้ประมาณประมาณจุดประเด็นแต่ดูสภาพของแต่ละคนนะครับผม นี่ขนาดเป็นเป็นมนุษย์จำพวกที่ออกกำลังกายตลอดเลยนะพวกเราเนี่ย
เออออกกำลังกายตลอดนะ คือบันไดในแต่ละขั้นที่มันขึ้นมามันชัน
อืมคือมันมันไม่ใช่บันไดเรียบอย่างนี้นะมันบันไดที่แบบว่ามันมันจะมีความ
เออ
slope ขึ้นทางเนี้ยเอออย่างเงี้ยอีกทีหนึ่งทำให้แต่ละก้าวที่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยนะ
ชันอย่างนี้เลยอ่ะ ใช้แรงใช้แรงเยอะใช้แรงเยอะ
เออ
จริงๆมันเหนื่อยแค่ตรงบันไดแหละพอมันพ้นบันไดมาถึงจุดจุดพักอะครับมันก็จะเริ่มเป็นบันไดที่เป็นหินแต่คือมันไม่ได้ชันแล้วก็จะวน แต่ละจุดชมวิวก็จะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยเราขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นเหมือนเป็นแบบเป็นสะพานเป็นอะไรสักอย่างนะเหมือนหัวเรือหรือเป็นอะไรสัก
คือ
ใช่ใช่เหมือนหัวเรือ
อย่างเนี่ย
อืมแต่ว่าคือจุดแรกที่เราขึ้นมาเนี่ยเราเจอจุดของพระสังกัจจายก่อนแต่ว่าพอเราเจอจุดแรกปั๊บเนี่ยจุดที่สอง สาม สี่ใกล้กันหมดละทีนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันจะไกลแค่ตอนขึ้นแค่นั้นเองพอถึงจุดคือจุด
ใช่ใช่ใช่
checkpoint จุดจุดแรกปั๊บสอง สาม สี่ใกล้กันเลยเดินไม่นะเดินไม่ไกลหน่อยเดียวนะครับ
แล้วพอขึ้นมาสังเกตก็จะมีเนี่ยที่คนเขาชอบเอาหินมาวางตั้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 งกันอ่ะเหมือนที่เราไปปรานบุรีแล้วเราไม้ไปค้ำภูเขาอ่ะ
เนี่ยลองสังเกตดีๆเหมือนหินก้อนหนึ่งอะวางทับไว้อยู่นะดูจากรอย
อ่า
เนี่ย
อืม
หรือมันหรือมันแตกแล้วก็ไม่รู้นะคิว
อืม มันก็แตกแล้วแต่ว่าไม่ได้ร่วงลงไป
แต่เรายังหาจุดที่ถ่ายรูป สวยๆแบบเวลาเราดูรีวิวไม่เจอเดี๋ยวเราต้องลองเดินดูครับเพราะว่าทีทีเนี้ยทางเดินมันจะเป็นทางเดินธรรมชาติแล้ว แต่เขามีไอ้นี่อยู่นะเป็นสายเป็นเชือกเป็นธงแบบเหมือนนำทางอะครับ
ใช่
ก็พยายามตามธงเอาไว้นะครับ มันจะง่ายกว่า
พกน้ำขึ้นมาด้วย
ฮะ ใช่
ห้ามลืมเลยข้อนี้
เดี๋ยวดูนะ พวกเราก็อยู่กัน
อยู่ที่จุดนี่แหละคือจุดสูงที่สุดจะเป็นตรงพระพุทธรูปแต่เราว่าเราอยู่ตรงพระเยซูกันเพราะว่าเราเราเห็นแล้วเราขี้เกียจขึ้นเพราะเราอยากได้ภาพตรงพระเยซูด้วยนะครับ
อืม เพราะว่าเราก็จะได้ทำคอนเทนต์ที่เราต้องการ
ใช่
ใครที่เคยดูหนังเรื่อง Fast and Furious นะครับ ผมก็จะรู้ว่าอันนี้คือเรียกว่าวลีเด็ด
โอเคใช่
ของดอมโทเรโต
ที่นี่คือบราซิล
ข้างบนเนี่ยจะมีพระพุทธรูปมีข้างบนเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะ
อ่าพระธาตุแล้วปะตรงนั้น
พระธาตุเอาเหมือนเป็นพระธาตุนะครับแล้วก็มีพระเยซูอยู่ตรงนี้
อืม อืม ซึ่ง
ก็คือวิวอ่ะที่เราต้องการมาเพราะวิวมันเหมือนเหมือนบราซิลชื่ออะไรของบราซิลไม่รู้รูปเป็นเงี้ย
<laughs>
แล้วคือมันเหมือนบราซิลเลยเราก็อยากมาได้ภาพของที่นี่นะครับแล้วเพราะงั้นก็ใครที่อยากตามรอยเราก็ลองมาดูพกน้ำขึ้นมานิดนึงก็ดีไปเราจะลงไปหาร้านอาหารกินแต่ว่าเราจะไปโซนบางตะบูน
อืม อืม
เพราะว่าเราเราอยากไปแบบนั่งแช่นานๆยาวๆเพราะว่าเรากะจะไม่ได้ไปไหนแล้วครับวันนี้เป็นคลิปแบบเบาๆมาถ่ายรูปวิวเล่นรับปีใหม่เออเออ
ใช่เออ เราลืมเรื่องนี้ไปได้ยังไง ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่นะครับผมปี สองพันหกสิบเจ็ด นะครับผมสองเอ้ยไปทุยสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ <laughs> สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมหรือปีคริสตศักราชที่ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมก็ใครนะครับผมที่เจอเรื่องไม่ดีหรืออะไรที่แย่ๆนะครับผมก็ทิ้งแม่งไว้ในปีนี้นะครับผมแล้วก็ไปเริ่มต้นศักราชใหม่นะครับผมสู้ใหม่นะครับผมแล้วก็เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆขอให้เรื่องดีๆนะครับผมเข้ามาสู่ทุกท่านที่ติดตามช่องเราทุกๆคนและพวกเราทุกคนด้วยนะครับผมสาธุนะครับ
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราลงไปที่ร้านอาหารต่อไปกัน
ครับผมไป
ออกจากหุบผาสวรรค์นะครับเราไปยังร้านอาหารริมอ่าวเข้าสู่เขตเพชรบุรีกันครับแต่ว่าเดินทางไม่นานนะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
อ่ะตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ครัวย่าริ้วนะครับผม
ครัวย่าริ้ว at บางตะบูนนะครับคือ feel ร้านเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยครับแต่ว่าอันนี้มันเข้ามาข้างในแบบลึกๆเลยอ่ะแล้วก็ที่ร้านบรรยากาศดีครับเป็นนั่งแบบเป็นแคร่แบบเนี้ยมีเรือผ่านแล้วก็เขาเป็นโฮมสเตย์ด้วย
คืออาหารที่พวกเราสั่งกันมานะครับผมอันนี้ไข่เจียวหมูสับนะครับผมอันนี้เป็นกะเพราหมูเอ่อไก่กะเพราไก่สับเนาะแล้วก็จะมีกุ้งชุบแป้งทอดนะครับแล้วก็จะเป็นเอ่ออันนี้เราสั่งต้มยำไปแต่มันเป็นต้มแซ่บมากกว่า
ถ้าเกิดใครจะมาก็ปักหมุดดูทางเข้าจะงงๆนิดนึงตาม footage ที่เห็นขึ้นเนี่ยครับ ทางเข้าคือแบบลึกลับจริง แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นโฮมสเตย์เนี่ยเขาก็จะมีนั่งได้ยาวๆอย่างกลางคืนเพราะว่าเขาจะมีเป็นพวกค็อกเทล
อืม
มีเหล้าปั่นมีอะไรอย่างงี้ด้วยครับแล้วก็เสียงเรือดังนิดนึง แล้วก็คิดว่าพอด้วยความ
วิ่งกลางวัน
ด้วยความเป็นโฮมสเตย์เนี่ยคิดว่าเขาก็น่าจะมีแพ็กเกจที่เขาจะล่องเรือออกไปปากอ่าวได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงดูข้อมูลให้ ตอนนี้มากินก่อนไม่ไหวแล้ว
หิวมาก
เรียบร้อยครับ จบไปแล้ววันนี้กับคลิปสั้นๆ สั้นจริงไม่เคยทำคลิปสั้นขนาดนี้เลย
สั้น
หุบผาสวรรค์เมื่อเช้าแล้วก็หาที่กินข้าววันหนึ่งเท่านั้นแหละ
หุบผาสวรรค์ อ่าแล้วก็ที่นั่นแหละอืม
เพราะว่าคือวันนี้ไม่ได้ plan เลยตรงๆ
อืมไล่กันมาเลยได้อะไรกันบ้าง
อืมได้ด่วนเนี่ยได้ทริปด่วนได้ทริปด่วนได้คอนเทนต์เปิด map อีกแล้ว
อืม
อ่า
เปิด map เหมือน
เออ
เปิดแมปเปิดแมปเปิดแมป
เดิมอีกแล้ว
อันนั้นอันนั้นถือว่าเปิด map เพราะว่าเออเออเรียกว่าอะไรแบบ ถนนที่เรามาน่ะเออ
คือปกติเพชรบุรีราชบุรีเนี่ยเราเราทำกันเยอะแล้ว
อืม
แต่ว่าเส้นทางวันนี้คือไม่เคยมาเลย
ใช่ อืมอย่าง
ถนน หนทางอะไรก็คือเป็นใหม่หมด
อย่างราชบุรีน่ะที่เราเข้ามาน่ะปกติแล้วน่ะเราไม่เคยเข้าเส้นนี้เลยนะวันนี้ได้ออกกำลังกายมากๆเลย
อืม
เออเพราะว่าตั้งแต่ทำงานใหม่มาเนี่ยแทบแทบจะเป็นออฟฟิศซินโดรมอยู่แล้วทุกวัน
เออ
<laughs> คือวันนี้ได้ได้แบบเออได้เอ็กซ์ไซส์หน่อยได้มาปีนเขาได้มาสนุกสนานหน่อยได้มาแบบเฮ้ยทำคอนเทนต์ในรูปแบบที่ว่าเฮ้ยเราชอบชอบเราชอบอะไรประมาณนั้นน่ะก็สนุกดี
เดี๋ยวอย่าเรียกว่าปีนเขาเรียกว่าตะกายขึ้นดีกว่าโอ้ดู
อะไร ฮะ
สามร้อยกว่าขั้น
เออ
ตะเกียกตะกาย
ตะเกียกตะกายขึ้น
มาจริงไหมแต่วิวก็คุ้มค่าที่เราขึ้นไปเห็นไหมจากที่
เฮ้ย วิวสวย
เห็นภาพกันไปแล้วอลังการจริง
อืมอ่ะพี่เป้ได้อะไร
จริงๆอ่ะมันได้ทวนเพราะว่า วันนี้ตอนขึ้นเขาเรามันเราก็นึกย้อนไปถึงปีก่อนว่าเฮ้ยทำไมเราแบบทุกสิ้นปีเราต้องมาทรมานตัวเองเล่นไว้อ่ะปีก่อนก็ไปขึ้นเขาทะลุมาตอนนั้น
คือต้อง อืมใช่แล้วต้องไล่เลยนะอ่าพอดีว่า Facebook ผมเพิ่งมาเพิ่งเตือนพอดีห้าปีที่แล้วก็ไป ก็ไปลำลำลำบากลำกำที่เขาหล่นมา
เขาหล่น อืม
โคตรเหนื่อยเลยตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นคือเราไม่ทำคลิป
อ่าใช่ใช่
คือเราเราไปกันเอง
เพราะงั้นมันเหมือนเราได้ทบทวนในในหนึ่งปีที่ผ่านมาแหละว่า
อืม
เอ้ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างมีแบบเหมือนเหมือน recap อ่ะเออประมาณนั้นนะครับแล้วก็
อืม
พอสิ้นปีแล้วก็เนี่ย พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีในปีนี้ก็
ถูก
ปล่อยมันไปทิ้งมันไปแล้วก็ปีหน้าเรามาสร้างกันใหม่
อืม ซึ่ง
แต่อย่าทิ้งช่องเราใจเย็นดูดูต่อไปก่อน
อืม ใช่ครับ
จริงๆผมดองคลิปไว้อีกสองคลิปนะลำปางกับเชียงใหม่ยังไม่ได้ลงเลยเนี่ยเดี๋ยวลงอันนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้มันมันมันสั้นลำปางกับเชียงใหม่ footage เยอะเกินไป
แล้วอันนี้และ
เห็นแล้วขี้เกียจ
และคลิปนี้เราทำเพื่อสวัสดีปีใหม่
ใช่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 ก็
เออ
อืม
เราต้องเสร็จต้องเสร็จคลิป
เลยจะรีบลงอันนี้ก่อน
แล้วก็แล้วก็สนองนี้ตัวเองกันนิดนึง
นี้ต้องเสร็จ เออ
ใช่ครับ
ดีเร่งด่วนจริงอ่ะ
ไม่คือสนองนี้พี่ไงพี่อยากพี่อยากที่นี่บราซิล
เออ
<laughs> ครับก็ตามนี้สำหรับใครที่ หาที่เที่ยวสบายๆในหนึ่งวันใกล้ๆกันก็เป็นสองที่นี้ก็ได้หรือว่าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราก็ได้ทางราชบุรีทางเพชรบุรีคือเยอะมากจริง
ใช่
อืม
ครับแล้วก็อย่าลืมนะ Facebook Fanpage ของเราเที่ยวได้ไรนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ YouTube Channel ของเรานะครับเที่ยวได้ไรนะตอนนี้เราก็มีสติกเกอร์แล้วนะครับ <laughs> ถ้า
เออเออใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็สามารถ inbox มาได้นะครับผมก็เอ่อ เราเราจะให้เขายังไงดีถ้าเกิดมีคนเขาอยากได้
ก็ inbox มาที่อยู่มาเดี๋ยวเอาไปเลย
เออเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งให้เอาเอางั้นแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้เลยนะครับถ้าเกิดชอบนะ
โอเคครับ ตามนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าปีหน้าครับ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสามคนเที่ยวได้ไรนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ